สวัสดีค่ะ พบกับเซลล์นุชอีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้เซลล์นุชจะมารีวิวรถตัวคันข้างหลังของเซลล์นุช เขาเรียกว่ารุ่น Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า DDi S สีบรอนซ์เงินนะคะ พร้อมชุดแต่งล้อแม็กซิ่งล้อแม็กขอบ สิบแปด นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแต่งอะไรกันบ้าง อ่า ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ เจ็ดแสนสามพัน บาท ตอนนี้เรามีโปรออกรถอยู่ที่ สามหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท พร้อมชุดแต่งรอบคัน ก็คือเหมือนกับคันข้างหลังนี้เลย ตอนนี้เรามีแต่งอะไรบ้างคันนี้ ล้อแม็กเวล สิบแปด หก ก้าน หก รูนะคะ เดี๋ยวเรามาดูล้อแม็กกัน ล้อแม็กเวล หก ก้าน หก รู ลูกค้าเลือกของแต่งเป็นสีน้ำเงินหมดเลย พร้อมกับชุดโหลดหน้าสองหลังสามนะคะ มาพร้อมกับยาง สองสี่ห้า สี่ห้า อาร์ สิบแปด ในของย่อดีเซนติกันเลยนะคะ อ่า สวยๆกันไปเลยงานนี้ คันนี้รถเดิมๆจะเป็นในส่วนของตัวล้อกระทะ สิบห้า นะคะ ก็คือเราจะทำการ turn ให้เรียบร้อยแล้ว เราจะมาดูภายในตัวรถกันนะคะ ข้างในรถเรามีอะไรกันบ้าง ตัวนี้จะเป็นในส่วนของตัวรุ่นเริ่มต้นรุ่นสำหรับแต่งเลย คือให้ลูกค้านำไปแต่งเลยนะคะ ไม่ว่าจะแต่งในส่วนของตัวจอ Android หรือจะเป็นกุญแจรีโมท สำหรับตัวรุ่นเริ่มต้นนะคะ ก็คือเหมือนที่แจ้งไปเมื่อกี้เลยก็จะเป็นรุ่นตกแต่ง จะยังไม่มีกุญแจรีโมทมาให้ วิทยุก็จะเป็นหนึ่งดินนะคะ สามารถเสียบ เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ยู เอส บี ได้ แต่ยังจะไม่สามารถเล่นบลูทูธได้นะคะ เราจะมาดูข้างหลังกัน ข้างบนก็จะมีไฟเบรกดวงที่สามให้ในส่วนของตัวกระจกด้านหลังนะคะ แล้วก็ทีนี้ ในส่วนของตัวไฟท้ายของเราจะยังเป็นตัวของไฟฮาโลเจนธรรมดาจะยังไม่เป็นรมดำนะคะ ไม่ต้องกลัวตัวนี้ไม่ไม่มีใครขโมยของเราแน่นอน ถ้าลูกค้าซื้อตัวนี้รับรองปลอดภัยได้ในส่วนของเรื่องไฟท้ายเลยนะคะ แต่สำหรับลูกค้าคนไหนที่แบบยังกังวลหรือไม่สบายใจในส่วนของเรื่องไฟท้าย เราก็จะมีระบบล็อกให้เรียบร้อยเลย ถ้าลูกค้าสนใจก็ทักมาบอกกันได้นะคะอ่า สำหรับวันนี้เซลล์นุชก็ รีวิวแค่นี้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวจะมีการปล่อยรถอีก สำหรับลูกค้าคนไหนนะคะ ที่สนใจรถและกำลังมองหารถอยู่ แล้วกลัวเรื่องเอกสารไม่ผ่าน อาชีพไม่ชัดเจน อายุงานไม่ถึงเกณฑ์ หรือเป็นคนสามจังหวัดกลัวอยู่บ้านเช่าออกไม่ได้ ทักมาหาเซลล์นุชสิคะ เดี๋ยวเซลล์นุชจัดการให้ ออกรถง่ายๆ สบายๆ ไม่ต้องมีคนค้ำเลย ทักมาที่เพจ อีซูซุ หาดใหญ่โดยเซลล์นุชหรือเบอร์โทร ศูนย์ หก สอง สอง หนึ่ง สี่ หก สาม สี่ เก้า ค่ะ สำหรับวันนี้เซลล์นุชต้องขอลาก่อน บ๊ายบายค่ะ